ลุงสิทธิ์ครูเพลงครับกับน้องแพรสิงห์สำราญชัยนะครับ เป็นคู่6นะครับคู่7ก็ เป็นเพชรดำกับรถเบนซ์คู่8แสงจันทร์กับอุ้มรักนี่มี3,600ลงตัวกันแล้วนะครับ ทีมงานน้องแมนติดต่อที่ฝ่ายการเงินด้วยครับ น้องแมน ลูกบันดอนนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นโหมดต้นกล้า ตอนนี้เป็นมวยหญิงนะคะบนเวทีถือว่าคู่5นะคะเพชรน้องเฟย์กับน้ำเพชร คู่6ก็ เพชรสายลุงกับหญิงแพรนะคะ7ให้เป็นเพชรดำรถเบนซ์8ก็แสงจันทร์กับอุ้มรักนะคะ ฟังตามที่เราแจ้งไปนะคะสำหรับคู่มวย ไล่เรียงไว้11คู่เนาะท่านบอกเนาะ
ครับ คู่นี้ต่อยกันเป็นคู่ที่5นะครับ เหลือคู่12 13นะครับทีมงานก็แจ้งมาเลยนะครับถ้ามีนะครับ
ส่วนเรื่องทุนการศึกษานี้ถ้าเราระบุคู่ไปนี่ท่านก็สามารถมาวางได้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะถ้าเราบอกว่าท่านอยู่คู่ไหนคู่ไหนก็มาวางได้เลย คู่หน่วยเป็นยังไงเนาะจับกบจับเขียดมาชนแก้ว <laughs> โอ้
ป๋าเขียวป๋าเขียวโปรโมเตอร์โปรโมเตอร์นี่
ย โปรโมเตอร์คอย มันจะเห็นโปรโมเตอร์ โอ้ย
โปรโมเตอร์ เดี๋ยวสิจัดเดือนหาฝนยังสิตก
อย่าเสียคำว่าสะเทือนอีกเด้อปลาเขียวแล้วไม่สะเทือนแต่หัวขับเลย <laughs> ไอ้ฝนต้นหนาวเอาสามยกขึ้นสวยว่ากันเลย นี่เพชรน้องเฟแดงน้ำเพชรน้ำเงิน จัดไป นอนสว่างพ่อกองสำโรงกันวันนี้ ให้กำลังใจป๋าเขียวเรา เอา3 ยกตอนนี้ยกที่1ค่ะเพชรน้องเฟกับน้ำเพชรรุ่นใหม่ๆต้นกล้ามวยไทยนะคะ นี่คือศึกนนสว่างสะเทือนการกุศล ฟ้าเขียวบัวชุมค่ะทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัด เป็นคู่5นะคะช่วงนี้โหมดมวยหญิงนะคะ โหมดมวยหญิงรุ่นใหม่ๆ คู่ต่อไปก็อย่าช้านะครับ เพชรสายลุงกับหญิงแพรนะคะคู่ต่อไปเพชรสายลุงสิทธิ์กูเพงกับหญิงแพร สิงห์สำราญชัย7ก็จะเป็นเพชรดำสิทธิ์ปาแขกกับรถเพชรทอไปเพชร8แสงจันทร์เจติ๊กสั่งลุยเจอกับอุ้มรัก40สิทธิ์ครูออส9ก็ให้เป็น เพชรน้องหลินสิทธิ์ป๋าเขียวเจอกับเพชรสยามสิทธิ์ครูเพง
ครับ
10ก็ซุปเปอร์บอลสิทธิ์สนองชัยเจอกับน็อตใหม่สิทธิ์ลูกกรอก11สิงห์พยัคฆ์กรพยากบินเจอกับพิฆาตลักษณ์สิทธิ์การก้าวไกลนั่นคือ11คู่เราไล่เรียงไว้ ให้ได้เตรียมความพร้อมบนเวทีนี่คือคู่5นะคะ
ครับ
แดงก็เพชรน้องเฟย์สิทธิ์นินจาน้ำเงินก็น้ำเพชรมวยเด็ดสวนไฟเล็กนะ มายก2จ้าสาวสวย รุ่นใหม่ของเรา เพชรน้องเฟน้ำเพชร ชมเชียร์ยก2
แม่กวงแพตตี้เอ้ย กล้าอยู่บ่ใช้เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดแบบไร ส่งแบบไรแบบ ส่งเฮ็ดนั่นแหละส่ง เฮ็ดแรง
ยกต่อไปยกสุดท้ายนะคะ เพชรน้องเฟกับน้ำเพชรนะ ยกสุดท้ายจ้า3 ยก รอผลอย่างเป็นทางการนะคะ อันนี้เป็นคู่ 5 คู่ต่อไปก็คู่ 6 คือเพชรสายรุ้งกับ หญิงแพรนะคะ